ว้าว ตรงนี้น้ำมันเยอะไปนิดนึง อาจจะไม่ค่อยได้ผลสักเท่าไหร่ กลิ่นแรงเหมือนกันเนาะ นี่อันนี้คน บังคับโดรน ท่านใดสนใจก็มาติดต่อได้ แม็กโดรน น้องแม็ก ลูกชายกำนันวิเชียรนะคะ รับฉีดพ่น แถวตาลเตี้ย คลองโบสถ์ บริเวณใกล้เคียง อ่ะ มาพ่อออกมาไกลนะโอ้ กลิ่นแรงมาก น้ำยา รู้สึก อุ้ย นึกว่าน้ำยา มด ขี้โคลน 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 น้องเขาจะเน้นตรงที่น้ำเยอะๆ เพราะว่ากลัวไม่ได้ ไม่ได้ผล ไปเหลือบิ่งสุดท้ายแล้ว นี่บิ่งของน้องแหม่ม หญ้าตรงนั้นมันก็จะตายด้วยไหม หญ้าตรงคะนา ฮะ
ไม่ไม่
อ๋อไม่ตาย มันแค่คุมไอ้ที่ ไอ้ที่จะขึ้น
เออที่มีที่มีอยู่แล้วจะตายไหมนะ
ไม่ตาย มันมันจะคุมไอ้ที่กำลังจะขึ้น
คงจะเป็นแบบเป็นฟิล์มเคลือบ
ใช่
ฟิล์มเคลือบผิวหน้า
น้ำยาหมด ใส่เติมน้ำยา เอออู้ประทัดไล่นก ควัน ควันขโมงโฉงเฉง ตอนนี้นกยังไม่มา เพราะมีคนอยู่ หนุ่มน้อยกำลังเติมน้ำยา อายุสิบขวบ ช่วยพ่อได้แล้ว อู้ อืมกินแล้ว เมื่อคืนฝนตก ไม่ต้องเอาน้ำเข้านาเลย หนูต้องใส่ปิดจมูกก็ลูก เพราะน้ำยากินแรง น้ำยากินแรง แป๊บเดียวจะเสร็จแล้ว เดี๋ยวนี้เราไม่ต้องให้คนเข้าไปเหยียบย่ำข้าวเราแล้ว ใช้โดรน ต่อไร่ก็หกสิบบาท ค่าน้ำยาต่างหาก หกไร่ทั้งค่าพ่นค่ายาก็ประมาณ หกร้อยเก้าสิบ เครื่องโดรนตัวนี้สามแสนกว่าบาท เรียบร้อยเสร็จแล้วค่ะ หกไร่